ก่อนรับชมเนื้อหาฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่อง hcboy นะครับจะมาสอนวิธีการใส่เสียงใน Adobe Flash CS6 นะครับ จะมีด้วยกัน 2 วิธี วิธีที่ 1 นะครับเรามาที่ไฟล์ Import Import to Library ครับ เสร็จแล้วนะครับให้เลือกเสียงตามที่เราต้องการนะครับ กดเปิด เพียงเท่านี้นะครับ ไฟล์เสียงของเราก็จะอยู่ใน Library นะครับ ที่มีสัญลักษณ์เป็นลำโพง แล้วก็มีเส้นเสียงออกมาครับ นี่คือวิธีที่ 1 นะครับ วิธีที่ 2 นะครับ เราจะมาที่โฟลเดอร์ของเราครับ เปิดหน้าต่างแยกออกมาอย่างนี้เลย เสร็จแล้วนะครับ เลือกไฟล์เสียงของเรา คลิกเมาส์ซ้ายค้างลากมาทิ้งไว้ที่ Library ได้เลยครับปึ๊บ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพลงที่ 2 นี่คือ 2 วิธีนะครับ ที่จะนำไฟล์เสียงของเราเข้ามาใน Adobe Flash ได้ แต่ไฟล์เสียงของเรานะครับ ต้องเป็นอะไรเอ่ย นามสกุลต้องเป็น MP3 นะครับ ถึงจะเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ไม่มีปัญหาใดๆ ในส่วนของการที่จะเอาเสียงมาใส่ในพื้นหลังของเรานะครับ เราสร้าง layer ขึ้นมาก่อนครับ แล้วก็ตั้งชื่อเสียง เรามาที่ Frame ที่ 1 นะครับ เลือกเพลงสักหนึ่งเพลง ผมขออนุญาตลดเสียงลงมาหน่อยเดี๋ยวผู้ชมได้ยินเสียงดังเกินไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เลือก Property ครับ มาที่ Name เราก็เลือกเพลงตามที่เราต้องการเลยครับ มันจะขึ้นมาเพลงที่ 1 เพลงที่ 2 หรือชื่อเพลงตามที่เราเลือกมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เลือกไป เสร็จแล้วนะครับ เอฟเฟกเราไม่ต้องไปยุ่งนะครับ เรามาดูที่ Sync Sync นะครับ ตอนนี้มันจะเป็น Event อยู่ Event เนี่ยมันจะเหมาะกับการทำปุ่มกดมากกว่านะครับ เอาเมาส์ไปคลิกแล้วมีเสียงปุ่มอะไรอย่างเงี้ย ปุ่ม Start นะครับ อันนี้แหละจะเป็นที่นิยมนะครับ ในการทำเพลงประกอบพื้นหลัง เลือกไป เดี๋ยวมาอธิบายกันต่อสักนิดนึง ปุ่ม Stop นะครับ ก็จะทำเป็นปุ่มเปิดปิดเสียงนะครับสำหรับปิดเสียงพื้นหลัง เปิดเสียงพื้นหลังอะไรพวกนี้นะครับ ส่วน Stream นะครับ ก็จะคล้ายๆกับปุ่ม Start นะครับ แต่ Stream เนี่ยก็จะเล่นตาม Frame ที่เราสร้างนะครับ อย่างที่ผมสร้างเนี่ยก็คือ Frame เดียวนะครับ มีเสียงอยู่ในนี้เลย ก็คือจะเล่นจนจบเพลงนะครับ หรือก็วน loop ไปตามที่เราต้องการนะครับ เนี่ยวน loop หรือเราจะเลือกก็ได้นะครับ ให้มันวนกี่รอบ อันนี้คือแบบ Start ถ้าแบบ Stream เนี่ยเราสร้างสมมติมาที่ Frame ที่ 50 นะครับ มันจะมีเส้นเสียงบอกเนี้ย พอมันเล่นมาถึง Frame ที่ 50 ปุ๊บ มันก็จะหยุด อันนี้คือแบบ Stream นะครับ ถ้าเราทำเสียงพื้นหลังเนี่ย เราก็เลือก Start ถูกแล้ว แล้วก็เลือกเอาว่าจะเล่นกี่รอบ ผมก็เลือกเป็น loop แล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะครับในการใส่เสียงใน Adobe Flash CS6